ขอสิพามาเบิ่งนี่ มิวมิว มิวมิวอยู่ไหนมิวมิวลูก ตัวใหญ่มากครับตอนนี้ ปลาดุก ปลาดุกผมตัวใหญ่หนึ่งตอนนี้ครับ คุณถ้าคุณก็เป็นหมื่นโตบรรยากาศ อ่า ที่สร้างงานของค่ายจอนนี่มิวสิกนะครับกลางบึงกลางน้ำนี่โซนด้านหลังนะครับ พอดีสิยางมาคุยงานกับเหมาะเสียใหญ่มอเตอร์เวย์ วันนี้เพิ่งได้เข้ามาฟาร์มนะครับบรรยากาศที่พี่น้องเขาได้เห็นนี่คือบรรยากาศของฟาร์มควายงามฟาร์มไก่ชน นะครับ ส่วนนี้ปลาดุกครับที่มอเตอร์เวย์ให้อาหาร ตัวใหญ่มากนะครับ บรรยากาศบ้านสวนผมสวยนะครับ บ้านสวนสวย พี่น้องครับ มิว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  มิวมิวชื่อมิวมิว มิวมิว วิวสวยครับบรรยากาศดี ที่นี่ บรรยากาศยามเย็นๆนี่บอกเลยครับที่นี่คลาสสิกมากไว้มีโอกาสผ่านมาอุบล มาทุ่งนาผมแม่มาเที่ยวมามาหาผมนะครับไปเดี๋ยวไปคุยกับมอเตอร์เวย์ก่อน บ่ได้พ่อกันหลายมือ มอเตอร์เวย์อยู่ไหมมอเตอร์เวย์ โอ้
โอ้สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดี
มาบ่ครับ ว้าวเห็นหน้าลูกพี่โดนเลยเดี๋ยวนี้
โอ้จูงกล้วยบ้างไงจับกล้วยบ้างไง
ไหนครับ
จับบ้างจับเข้าเลย
คือมาส่วนเราบ่
เออ
โอ้ย
โอ้
โอ้ยเราไก่ไม่ได้วะโอ้ยนี่วะ ไม่ลงมา
อ่ะนี่ครับมาดูเจ้าเงินอุบลนะครับ
ครับขึ้นอุบลครับ
โอ้ ใหญ่กว่าผมมอเตอร์เวย์อีก อ๋อเว้ยใหญ่กว่ามึงเลยนี่
เอ้ย
โอ้ไม่มีเวลา
ใหญ่บ่ครับทำนี่ใหญ่บ่ครับผม
อ่าใหญ่แล้วโอ้ย ไม่มีเวลาพาไปสนามประกวดเลยมัวแต่ยุ่งงานภารกิจ ยังไม่มีเวลาพาไปลูกชายไปสนามประกวดเลยนะครับล่าสุดว่าสนามร้อยเอ็ดว่าจะเอาไปก็ติดงาน สนามนาเดี๋ยวคันพี่น้องวงการควายเพิ่นทักมาบอกกับมีโอกาสที่เอาเงินอุบล ไปโชว์โตเอาเดินหน้ามาหน่อยลูกเดินหน้ามาหน่อย อ่า อุ้ย วันที่สามสิบตุลาครบสามปีเต็ม โอ้ใหญ่กว่ามึงเลยเว้ย ใหญ่กว่ามึงเลยนี่
ไอ้ เกิดรุ่นมันก็ใหญ่กว่าครับลูกพี่
เออ ฮะ
เกิดรุ่นมันก็ใหญ่กว่า
เกิน เป็นไงสบายดี
เออสบายดีครับลูกพี่
อ่างาน
ครับ
ทั่วไปปกติดีเนาะ
งาน ปกติครับไอ้ ปลากบไก่ครับ
ปลากบไก่
ครับกบหันกำลังส่งไปเจ้านี่แซ่บครับ
แม่นวะ
ครับอีก
ควายเหรอไปได้ให้เดี๋ยวหญ้ามันกินดีวะกินหญ้าดีวะมาลูกมา
ครับ โอ้ยกล้วยกินยาดีครับ
มาลูกมา
จนยาเบิดแปลงแล้วครับ
หญ้าพุดแปลงเหรอ
มันกินจนยาเบิดแปลงแล้วมันกินหลาย
มาเดินหน้ามาเดินหน้ามา
มาลูกมา
มา อู้ ว่ามันสั่งหน่อย อ่า มีหยังเพิ่มเติมบ่รายงานบ่
ครับ เออลูกพี่
เออว่ามา
เอ้มีพัสดุเขามาส่งอัน จะโดนเลยครับแต่สองสามปีแล้วจักคือ
บ่
ที่หาปีแล้วบ่จักครับ
พัสดุ
ครับพัสดุครับ
อยู่ใส่วะไปเอามาบ่นี่
ดีครับอยู่เดี๋ยวมาให้ลูกพี่เบิ่งครับ
อ๋อมันขึ้นเดี๋ยวมาอยู่นี่
กะเอามาบ่มีผู้ใดอันไอ้ บ่มีผู้ใดอันนี้ครับ
อ่าบ่
บ่มีผู้ใดเบิ่งจะโดนเลยครับลูกพี่
ไปโดนหรอวะ
ครับ
เอาหยิบมาเบิ่งเด้อ
นี่ครับลูกพี่
อากาศดีดีครับพี่น้องโอ้โหพัสดุ
นี่ครับ
ป้าตัวขี้ขี้ฝุ่นจนขึ้น
จะโดนเลยโอ้ยจะขี้ฝุ่นขึ้นนี่ว่าครับลูกพี่
โอ้ ส่งมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
สี่ปีที่แล้ว
สี่ปีที่แล้ววะลูกพี่
ยังเลยนี่
เบิ่งแกะแกะเบิ่งมือลูกพี่ผมก็บ่กล้าแกะเบิ่งครับว่าเป็นของลูกพี่นะครับ
เห็นบ่
ครับ
อืม มันจะโดนแล้วเนาะ
ครับโดนแล้วครับ
อืมเอาเนี่ยแกะ โอ้ ยังนอนี่
อุ้ย
พี่น้องครับกล้องมาดูใกล้ๆเป็นยังนอ เมื่อสี่ปีที่แล้วส่งมาให้ผม คือเดี๋ยวมาอยู่ขอกไก่วะ
จักผู้ใดมาไหวครับ เมื่อกี้ก็อยู่นี่ ห้องหมดแล้วครับแต่ว่าผู้ใดผู้ใดมองเก็บมาไหวมุงครับ
โอ้รูปพระ
ไอ้ครับ
รวยรวยล้านล้าน
อุ้ย ผมพ่อหยังล่ะครับ
หลวงพ่อยังวะนี่ พี่น้องเมืองซอยผมเนี่ยหลวงปู่หลวงปู่ยังครับนี่ คือบ่มีสื่อหลวงปู่หรอ
ดีดีครับมันบอก
รวยรวยล้านล้าน
รวยรวยรวยล้านล้าน
พระครูปาลัด
พระประหลัด
วะชิยังไง
ชินละ
กล้องชัดบ่ คุณคุณนาปูเว้ย
กับ
โอ้
โอ้เป็นหลวงปู่มหาศิลาเหรอครับ
เหมือนมาหาหลวงปู่ศิลาที่นี่
ครับหลวงปู่ศิลาเด้อครับนี่
บ่
ครับครับแมน้
โอ
อุ้ยสาธุให้ร่ำให้รวยได้ครับเด้อ
โอ้ปู่ศิลา
ครับ ครับพลิกชีวิต
บ่
ผู้ขานะครับให้นำมา
บ่
แต่สิ่งดีนี่ครับนี่ละ
โอ้
นี่ละครับนี่
พี่น้อง คือเด็กมาอยู่ขอไก่มาที่นี่
อุ้ยจังว่าไอ้มันบ่เห็นที่ละครับนี่
ปาด ตั้งแต่ปู
มันมีพัสดุมาส่งที่ละครับ
ส่งมาให้ผมตั้งแต่ปูยังบ่
ครับ
ปูยังบ่ดัง อืม
พี่ครับพี่
ส่ง จอนนี่มือปราบ
ตอนนี้มือปราบครับ ดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงศ์ครับ
อืม
สองสี่เจ็ดหนึ่งบ้านนาแก่ครับ
อืม
ตำบลละวีครับส่งมาให้ลูกพี่ที่โดนให้ลูกพี่ว่าได้เบิ้งครับ
ตั้งแต่ปูยังบ่ดังเลยนี่
ครับ นี่แล้วครับพลิกชีวิต้ผู้คานี่แหละครับ
โอ บารมีจอนนี่ครับบารมีผมเนาะปูมาอยู่น้ำผมตั้งแต่
ครับ ครับบารมีอ้ายครับผม
ตั้งแต่ปูยังบ่ดังอยู่ได้นี่แต่ผมตอนนั้นผมก็โอ้อ้ายก็ดังมาสิบกว่าปีเนาะ
ครับ
โอ้ปูบุญบารมีคนนี้ล่ะเพิ่นเอา
โอ้บุญบารมีเลยครับ
เพิ่นพ่อพ่อรวยรวยล้านล้านว่าซั่นพระประหลัดวชิระ
นี่ ยังมีหลวงปู่หมุนอีกอยู่ด้วยครับ
ฮะ
หลวงปู่หมุนครับ
ใช่ไปเอาวะนี่
หลวงปู่หมุน
คือชีวิตในแนวดีแท้อยู่กับจอนนี่นี่เชียงครูบารมีจอนนี่มือปราบแท้วะ
ดีเลยครับ
โอ้มึงเอาสดมึงเอาเบิ่ง ส่งมาให้อ้ายตั้งแต่สี่ปีกว่า
โอ
เออ้
ยเฮา
บางทีเรา
นี่นี่ครับลูกพี่
ปูศิลา
นี่นี่ครับ
อุ้ย
โอ้ยหลวงปู่หมุนก็มีบาทนี่
หลวงปู่หมุนเลยครับนี่
เอ้า มีหอดลูกปูหมุน
นี่หลวงปู่หมุนนำครับ
มาอยู่ขอไก่นี่นะ
ครับ
โอ
ตายเฮาบาดนี้พี่
้ย
โอ้ยเป็นบุญบารมีของลูกพี่ได้นี่
อืมบุญบารมีอ่ะอีดีเนาะ
ครับ
บุญบารมี
ครับทั้งหลวงปู่ศิลาทั้งหลวงปู่หมุนมาอยู่น้ำครับ ผม
เออโอ้มีหอดหลวงปู่หมุน
นี่ครับ ครับหลวงปู่หมุนครับ
หลวงปู่หมุนทิตาสีโลพระยสงฆ์เหนือโลกห้าแผ่นดิน
ครับ โลครับ ครับผม
อ๋อมาอยู่นี่แต่ดนบ่ดิ
แค่โดนเลยครับไอ้
โอ้ตาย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 อันนี้แห้งจังหลวงปู่
ครับ ครับหลวงปู่ศิลาครับเลยครับ
อันนี้แห้งพัสดุ
ครับ
ได้ดนดนหมดเลย อ๋อ บุญบารมี ปู่ทั้งสอง
สาธุ ครับผม
ที่มาอยู่น้ำผมมาค้ำบารมีผมมา เสริมบุญบารมีผมผมก็สิประกอบคุณงามความดีเพื่อถวายต่อ พระยสงฆ์ทั้งสองท่านนะครับหลวงปู่หมุนและหลวงปู่ศิลานะครับ
ครับผม
ส่วนหลวงปู่ศิลานี่มาแต่กรอบรูปนี่มาแต่สี่ปีที่แล้ว มาอยู่ว่างอยู่ในขอบไกลขันมอเตอร์เวย์บ่บอกก็เลยสิบ่ฮู้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้บูชาอยู่บ้านนะครับ บนบ้านผมต่อไปนะครับฝนตกแล้วขอให้ทุกท่าน ที่ชอบชมคลิปดีจงร่ำรวยอยู่ดีมีแห้งนะครับเด้อลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีคร
ครัั
บ
บอ้าว อ่าบารมีปูหมุนปูศิลา
อืมนอนพี่